สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ปิยบุตรลุยอุดร มั่นใจเลือกตั้งอบต.คนไว้วางใจ ชี้ใครดูถูกส่งท้องถิ่นก็แพ้ แต่คะแนนนิยมมีแต่เพิ่ม นายปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า เดินทางพบปะผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ที่คณะก้าวหน้าให้การสนับสนุนโดยในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี มีทีมผู้สมัครนายกอบต.มากสุดถึง ยี่สิบสาม ทีม และเมื่อรวมกับสอบต.มีจำนวนถึง เก้าสิบสี่ คน โดยคณะก้าวหน้ามีความมั่นใจอย่างยิ่งว่าจะสามารถปักธงในพื้นที่ได้อย่างแน่นอน เนื่องจากคะแนนความนิยมนั้นมีแต่ดีขึ้นในทุกการเลือกตั้ง อีกอย่างที่น่าสนใจ นั่นก็คือเรื่องของการทำงานของคณะก้าวหน้าพื้นที่จังหวัดอุดรธานีแม้ไม่ได้รับการเลือกตั้งในระดับอบจ.มาเป็นฝ่ายบริหาร แต่เรายังได้สอบจ.มาถึง สิบ คน ซึ่งเข้าไปทำหน้าที่ได้อย่างดี มีผลงานประจักษ์ชัด เช่นกรณีที่สอบจ.ของเราไปร่วมแปรยติ ร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายที่ผ่านมา งบที่เอาไปใช้แต่ไม่คุ้มค่า อย่างโครงการปล่อยปลาแล้วก็ร่วมแปรยติตัดงบนี้ แล้วนำมาช่วยเหลือประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด นอกจากนี้ในจังหวัดอุดรธานี เรายังมีเทศบาลตำบลบ้านยวด อำเภอสร้างคอม เทศบาลตำบลปะโค อำเภอกุดจับ และเทศบาลตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ ซึ่งคณะก้าวหน้าสนับสนุน ชนะเลือกตั้งได้เป็นฝ่ายบริหารด้วย ดังนั้นนี่จึงเป็นฐานที่มั่นของเราในอีสานและเชื่อว่าเราจะมีคะแนนความนิยมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการเลือกตั้งระดับอบต.ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ จะเป็นโอกาสอีกครั้งที่เราจะได้พิสูจน์ว่าพี่น้องชาวอุดรธานีสนับสนุนเรา อุดรธานีเป็นจังหวัดของคนที่รักประชาธิปไตย มีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เมื่อไหร่พี่น้องจะออกมายืนแถวทุกครั้ง การเลือกตั้งอบต.ที่จะถึงนี้ เชื่อว่าพี่น้องชาวอุดรธานีก็จะได้ออกมาแสดงพลังอีกครั้งเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ